โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับผม
โอ้ หายหน้าหายตาไปนานเลยนี่ ไปตั้งแคมป์อยู่ไหนนี่ ช่างนั้น
ไปอยู่อุตรดิตถ์มาครับ
อิตรดุษ อุตรดิตถ์
ใครจะซ่อมโครงนกบอกนะ
ก็ใครจะซ่อมโครงนก พอดีเลยเนี่ย ไปซ่อมให้หน่อยนน ปิดได้ไหมเนี่ย เสียงเพลงเนี่ยผมไม่ชอบเลยเนี่ย ไม่ชอบฟังเพลง <laughs> พี่สันเป็นคนที่โรคกลัวเพลงนะครับ เดี๋ยวเอาไปจอดไว้นู่น ไป เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอา
ไม่ไป
ฮะ อ้าว แล้วทำไมอ่ะ
ให้ไปไง
ไปปะล่ะ
ไปก็ได้
เอาไปดิ
แล้วมอไซค์อยู่ไหนเนี่ย
ไปส่งไว้ได้ที่บ้าน
ฮะ
เติมมันให้
อื้อหือ ไปทำอีท่าไหนยางรั่วเนี่ย
ถึงบ้านแม่พอดีเลย
ระเบิด
ระเบิด แล้วทุกวันนี้หายหัวไปทางไหนไม่เห็นเลยเนี่ย
เราไม่ได้หายไปไหนหรอก คุณทำไมไปหาผม
อื้อหือ ไป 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 ไปจอดอยู่นู่น
เดี๋ยวซื้อไก่ก่อน
ฮะ ซื้อไก่เหรอ
ครับ
ไก่ย่างทองคำนะครับนี่
ไม้ไหนอร่อยกินไม้นั้นน่ะ
ซื้อไก่แถมไม้ปะ
ไปดูที่บนรถเขามีอะไรมั่งนะ
เออ ป้าแดง แถมไม้ฟรีปะ โอ้ ไม้ฟรีนะครับ
เอาเลือกก่อน
อันนี้สอง อันนี้สอง
นี่นะ
เดี๋ยวเราต้องมีเรื่องคุยกันสักหน่อย รีบกินไก่ เดี๋ยวจะรีบคุยกัน
รถคือว่าค่ำไหนนอนได้แล้วก็แวะตรงไหนอาหารค่าน้ำมันไปด้วยไง
แล้วกล่องรูปอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มี
<laughs> โอ้ รถจะเอาไปกินนะ
เองเอาของเองไปเลย นี่จะสั่งหาใครทางนั้นด้วย
แล้วเครื่องนี่ล่ะ
มาไกล
เขาเอาไปทำแรงใช่ไหม
เออ
หึ ห้ามไม่เห็นลงกลึงนี่เหรอ ทำไมอ่ะ
เอาเปลี่ยนทีมแล้ว
อ๋อ อันนี้อย่าไปมองนะ พี่สันเซ็นเซอร์ไว้ละ
เออ
มียันมาร้อย อันนี้ร้อยอะไรช่างนั้นเนี่ย ตัวกลางเนี่ย ฮะ ถามไม่ตอบอีก โอ้ ไอดี <laughs> คนเข้าไอดีหมดแล้วนะครับ อันนี้ 120 นะครับ
กินไหม เองไปกินเลย เดี๋ยวนี้จ่ายเอง กินเลย
โอ้ ท่ออย่างสวยเลยอ่ะพี่เอ งานยิงทรายเหรอ
ยิงทราย เป็นของ
ของ
ไอ้นั้นท่อ
ท่อหลวงพ่อตาเหรอ
ไม่ใช่ นี่ เฮียปอ
อ๋อ ของเฮียปอนะครับ
เฮียปอ
งานยิงทราย เออ เขาท่าดี สปอนเซอร์น่าจะเข้าบ้างนะเนี่ย ท่อเนี่ย
เฮียปอต้องจัดให้แล้วนะพี่เอ
เออ ใช่ใช่ เฮียปอจะดูคลิปอยู่นะครับ
เฮียปอผมเคยติดตามอยู่
ไปจอดนู่น
ได้ครับผม
ติดไหมเนี่ย
อะไรนะ
ช่วยกันเข็นเหรอ
ติด
แล้วจากนั้นเอาอย่างนี้ห่อ คนละสองห่อแล้ว
ได้แล้ว
อันนี้รถช่างนั้นนะครับ เอาไปยกล้ออยู่อุตรดิตถ์
วันว่างๆ แต่ตอนนี้ไม่ว่างเลย
วันนี้ก็ว้าง พรุ่งนี้ไม่ว้าง มะรืนก็ไม่ว้าง แต่ตอนนี้ว้าง <laughs> ไปจอดบ้าน
จากนั้นผมเอาตังค์แกออกมาเด้อ
เออ ไปเลย จอดร้านค้า เดี๋ยวช่างนันจะเอาอ่างไปนะครับ โอ้จอดฝั่งนู้นนี่แหละ โอ้ลืมยกของ เดี๋ยวยกอ่างใส่รถก่อน น่ะ ดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ผมก็ดูดีแล้วแหละ ก็ให้มาดูอีกทีนึงถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปนะ นี่หม้อน้ำแต่ว่าหม้อน้ำไม่น่าจะรั่ว ไม่รั่วหรอก เพราะว่าสภาพมันไม่มีรอยบุบรอยอะไรอ่ะ ลูกปืนอะไรมันก็ยังคาอยู่
เอออะไรเงี้ยพอได้
แตกปะ
ไม่แตกไม่แตก
ปอกแล้วมันก็ยังอยู่อยู่
แจ๋ว
อ่างแท้ปะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นะมีเลขอะไรหมดเนาะของแท้
110
110
เนี่ยแล้วมะลีก็เนี่ยอย่างที่บอกอะ นั่นก็ดูให้มั้งนะ
หนูเล่เดี๋ยวหามาให้แต่ว่าตัวนี้มันจะเอาไว้ใช้ตัวนี้
วันนี้ เฮ้ยไอ้นี่ผมไม่ได้ใช้ผมใช้แต่95กัน
โอ้ใช้ของเล็ก
ตอนนี้หา95ก็80
เดี๋ยวมันมีมาเรื่อยๆแหละนู่นไปนั่งนู้นตรงนู้นมีร่ม เอายกใส่ก่อน
อื้อหือ
เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไส้กรอกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่น้ำ
นู่นไปฝั่งนู้นบ้านยายเนี่ยมันร้อน
เขาบอกว่าไปฝั่ง
นี่อ่างอะไรล่ะ
110 ET นี่รถพิสันไม่มาถ่ายหน่อยเหรอ
น้ำมันล่ะ
ฮะ
น้ำมัน
อะไรนะ
น้ำมันล่ะ
ถังน้ำมันไม่ขายแล้วผมจะเอามาใส่ โอ้ นี่นะพี่สันเอารถไถทองคำไปย่ำนามานะโอ้โหผม
ผมมาวันเนี้ย
อันนั้นอ่ะ
ผมมาวันนี้นะ ผมจะมาดูตัวแรงพี่สัน ไว้เจอกันสักวันเราต้องเจอกันแน่
เออที่เขาบอกว่าอะไรนะว่าขับเดิมๆขอเดินดีกว่าน่ะ
อืม
ผมขับตัวแรงปุ๊บ เรามาขับตัวนี้นะ
คนละเรื่อง
โอ้โหผมยังว่าแหละ
ตัวนี้
มิน่าแหละถึงเขาพูดกัน
ตัวนี้ดีกว่า
ตัวแรงดีกว่าสิตัวนี้น่ะถ้าจะขับตัวนี้น่ะขอเดินดีกว่า
เดี๋ยววันหลังผมว่างๆผมจะ ลากมาลองพี่สัน
เดี๋ยว จัด meeting เนาะ
จัด meeting เอาแบบ หาแค่ข้าวกล่องกินพอ
เดี๋ยวต้องเจอกันกับพี่เอ
จะได้ไม่มีดราม่ากัน
เดี๋ยวผม
อย่าลืมผมอีกคันเด้อ
นี่ยกลงนี่มาวิ่งเล่นในทุ่งนาเนี่ย
นี่กะวันนี้ถ้าพี่สันย่ำนาจะไปย่ำกับพี่สันเลยนะ ผมย่ำค้างมาเลย
ก็ มันหมดแล้วนั่นดิก็วันนี้ก็อันนั้นไปแล้วเนี่ย วันนี้พ่อตาไปแทกลงแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เอว่า หายหัวไปไหนมาหลายวันนะครับ หรือว่าทำงานหรือว่ายังไง คลิปก็ไม่ค่อยเอาลงนะครับ ตกลงว่าหายหัวไปไหนพี่เอ หายหัวไปไหนหลายวันเนี่ย
บ้าน
ทำงานเหรอ
ทำนา
ย่ำนา
มีงานทุกวันเลย
เราทำไมคลิปไม่ค่อยเอาลงเลยอ่ะ
ไม่มีเวลาถ่ายให้เมียถ่ายแล้วแหละ
โอ้เจ๊อะไรนะเจ๊เมย์
เจ๊เมย์สายเสมอ
สายเสมอเขามีช่องแล้วนี่
มีช่องแล้ว เปิดช่องให้เมียเห็นพี่สันเปิดแล้ว
<laughs> เห็นเจจินมีช่องเลยจะอันนี้แล้วช่างนั้นล่ะ
ยัง
ช่างนั้นวันว่างๆพรุ่งนี้ก็ว้างมะรืนไม่ว้าง แต่ตอนนี้ต้องว้าง
เมื่อกี้ของผมเหลืออะไร
โอ้นึกไม่รู้ว่า มาได้ยังไงนะครับ วันนี้จะมาอะไรไปหาหลวงพ่อตะเหรอ
ลงไปตะ
อ๋อ
เหลือ450แจกมา150
เหลือ450
อะไร550
เฮ้ย
อันนี้ค่าแรงรับจ้างยำนาใช่ไหมเนี่ย ค่าอะไร
ค่าของ
ค่าอะไรอ่ะ
ค่าอ่างพี่อ่ะ
อ่าง1,500
นั่นน่ะมันไม่มีเศษ
อ๋อ เอา ทอน500โอ้จะให้เราตั้ง3,000
อ่ะแล้วทอนไหน50 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซื้อแฟนซื้อแฟน
แล้วต่อไปนี้จะเอาคลิปลงทุกวันไหมเนี่ย FC จะหายหมดแล้วนะ
ลงทุกวันครับ
ลงทุกวัน
ติดตามผมได้เลย
แล้วโกโปรจัดได้ยัง
ฮะ
ไหนว่ามีข่าวกระซิบว่าจะอะไรไปจัดบางนาไง
จัดบางนานะครับ บางนาตัวใหม่ล่าสุดจากโรงงานเกียร์สอง
โอ้
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าไง จองไว้แล้ว
จองแล้ว
โอ้โห
รอจ่ายตังค์แล้วก็
ย่ำรับจ้างยำนาจนซื้อรถได้เป็นคันๆเลยเนี่ย
ตอนแรกว่าจะถอยสี่ประตูแต่นี่สี่ประตูย่ำนาไม่ได้ก็เลยไม่เอา
นี่เขาจะเอาวิบากย่ำนาดูอยู่วันนี้เนี่ย
เนี่ยหลวงจ้าแล้วเนี่ย
<laughs> ลากขุบด้วยนะ
ลากขุบด้วย
แล้วคอยดูรถวิบากย่ำนานะครับ
หลวงพ่อตาจัด
หลวงพ่อตาจะจัดให้ใส่สบงแล้วทรงพลัง
ของท้าลั่นทุกสอง
เคยเห็นแต่รถไถก็ย่ำนานี่จะเอารถวิบากไปย่ำนานะครับแม่ผมเลยอยากเห็นเหลือเกิน
สบงแล้วทรงพลัง
เออ คิดได้ไงเนาะคนเนี่ย อ่ะโอเคเนาะก็พอได้หายคิดถึงนะสำหรับพี่เอนะผมก็ไม่ได้เจอกันรู้สึกว่าจะเป็น2-3 เดือนมามั้งเนาะเป็นเดือน2 เดือนมั้งเนาะตั้งแต่ก่อนไปบุรีรัมย์นู่นเนาะ
ประมาณ2 เดือนก่อนสงกรานต์
นั่นแหละอันนี้ก็ไม่ได้หายหัวไปไหนครับ รับจ้าง
ย่ำนา
ย่ำนารวยแล้วจนมีเงินซื้อรถอีกคันหนึ่งนะครับ
บางนาครับติดตามด้วย
มาคอยติดตามพี่เอนะจะไปจัดมาใหม่ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ